และนี่เลยนะครับผมทหารรับจ้างที่บอกเลยว่าหลาย ๆ คนรอกันมานานมากสำหรับหยวนนั่นเองนะครับหยวนเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยว่าใคร ๆ ก็อยากได้เลยครับที่ผมว่าหนึ่งคือมันช่วยเราตีและตีแรงมาก ดอกแล้วตกประมาณ 12,000คือเยอะมากนะครับถ้าติดคีแต่ถ้าไม่ติดคีประมาณ 3-4 พันอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไป test ให้ดูอีกทีนะครับสำหรับแพ็ค Welcome หยวนนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 999 บาทนะครับหรือว่าประมาณ 9,999 wallet point แต่ถ้าคุณเติมกับลิงก์ใต้โพสต์ Richman Shop นะครับจะประหยัดไปประมาณอีก 10%นั่นเองนะครับผมสามารถเติมได้เลย Richman Shop ลิงก์ใต้โพสต์นั่นเองนะครับสำหรับแพ็คนี้ที่เราจะได้เนี่ยจริงๆมันได้หลายอย่างมากเลยนะหยวน 1 ตัวนะครับ Blazing Beat นะครับเป็นพรีเมียมนะครับผมทั้งหมด 7 วันนะครับแล้วก็จะมี EXP ครับ500%นะครับหมด 7 วันนะครับมี Force Gem 20,000 ด้วยนะครับมี Superior ครับแล้วก็มีดันอย่างละ 2 อันนะครับผม 7 วันนะครับดันจะเป็นตามนี้เลยก็คือค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีโคอีก 5 อันนั่นเองนะครับแล้วก็ Leaf Gem นะครับผม 9,999 gem แล้วก็ Arc Gem 555 Arc Gem เนี่ยถือว่าเยอะนะแพ็คนี้ถามว่าซื้อที่ตรงไหนที่ตรงนี้เลยครับผมเรามาหน้าแรกนะร้านค้าทั่วไปนะครับจำกัดเวลาครับจำกัดเวลานะครับ Welcome หยวนนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับจนถึง 15 กันยายนนี้เท่านั้นพูดง่ายๆเพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับผมสามารถไปซื้อได้เลยนะครับตรงนี้เลยนะครับ 9,999 อยู่ในนี้แล้วก็ซื้อเลยครับ ปึ้งได้มาแล้วสำหรับหยวนปะเดี๋ยวเราไปอธิบายกันในเกมคุณดีกว่าว่าหยวนเนี่ยมันใช้ยังไงนะครับแล้วก็มันทำงานยังไงบ้างมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างแล้วก็เราจะน่าซื้อหรือไม่นั่นเองครับไป
เปิดให้เติมแล้ว Cabal Infinite Combo กับ Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เติมเกม Cabal ราคาถูกได้รับโบนัสสูงสุดถึง 10%เติมแพ็คใหญ่ทักไลน์ Richman Shop รับส่วนลดพิเศษด้วยนะจ๊ะ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกและไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ
นี่มาในเกมนะครับผมสำหรับแพ็ค Welcome หยวนนี่ขออนุญาตเก็บแต่หยวนก็แล้วกัน เก็บอันนี้แล้วก็เก็บหยวนมาปั๊บ เวลาเราได้หยวนมานะครับผมเราสามารถกดใช้ได้เลยนะครับสิ่งที่เราจะได้เห็นไหมจะเป็น single passive นะครับผมก็คือจะแรงขึ้นเนี่ย 4%นะครับหยวนเนี่ยมันจะตีนะครับผม attack 2,000 นะครับแล้วก็ success rate ก็คือตีติดแน่นอนก็คือตีโดนแน่นอนนะครับมี crit rate ทั้งหมด 75% แล้วก็ crit damage เพิ่มเข้าไป 500% โอกาสติด crit นะครับจะอยู่ประมาณ 75%เองนะครับผมปะเราก็กดใช้ได้เลยนะครับปุ๊บพอเรากดใช้เสร็จปุ๊บนะครับหยวนนะครับผมจะอยู่ในหมวดของ Pet and Machinery นั่นเองครับถ้ารับจ้างครับผมแล้วก็จะมาตรงคำว่า trust นั่นเองนะครับหยวนนี่เลยนะครับเราสามารถใส่ตรงด้านล่างได้เลยนะ เราก็ใส่เอามาใส่ด้านล่างได้เลยนะครับแทนนะรับจ้างที่เราใช้อยู่อันนี้ก็ ปุ๊บนะครับถ้าการที่เราจะใช้หยวนมันสามารถกด auto ได้ด้วยนะการที่เราจะใช้หยวนนะครับเหมือนเดิมเราจะต้องมีตัวนี้ครับ Orb of Summoning นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบเฮ้ยหยวนมันใช้ยังไงเราต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับถึงจะได้ในสมมติเราซื้อมา101ตอนนี้เรามีทั้งหมดเห็นไหม289 อันเห็นนะก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับสำหรับหยวนเนี่ยป้าเดี๋ยวเราจะไป test damage ให้ดูนะครับว่า หยวนเนี่ยมันจะตีแรงขึ้นหรือเปล่านะครับถ้าเราลงดันมาเดี๋ยวเราจะพามา test damage กันในดัน145กันดีกว่าครับผมสำหรับบอสตัวแรกนะนี่เลย เราจะตีแบบไม่มีหยวนก่อนนะครับ เติบ21779เห็นไหมพอเราเรียกหยวนแป๊บเดี๋ยวดูนะครับเราจะแรงขึ้นเห็นไหม21957นะครับผมเห็นนะหยวนจะตีดอกละ 12,000เลยนะครับ1ตึ๊บ1 2 3จึบ1 2 3บึบ1 2 3หยวนมันจะตีประมาณทุก3วิ3-4วิประมาณนี้ครับ2 3เนี่ยมันจะตีทุกประมาณ4 3-4วิช่วงนี้ครับจะตีประมาณ1ทีเห็นไหมมันจะติดคีบ่อยมากนะครับตีทีละ 12,000นั่นเองครับผม ก็คือพูดง่ายๆว่าหยวนเนี่ยเวลาเราใส่เนี่ยเราจะตีแรงขึ้น 4% นะครับผมเหมือนเราได้ stat 4% ซึ่งถ้าตัวละครเราประมาณหนึ่งแล้วเนี่ย 4% เนี่ยถามว่าเยอะไหมผมว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับถ้าตัวผมอ่ะ4 crit damage 4% นะผมเสียประมาณแสนกว่าเพชรผมก็ยอมนะครับสำหรับยาสมุดนั่นเองสำหรับผมเลขประมาณ600,000กว่าเนี่ยนะครับถ้า 4% เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับต่อให้ผมจะเสียแสนกว่าเพชรเนี่ยผมก็ยอมนะครับเท่ากับว่า stat มันเยอะมากอย่าว่าแต่ช่วยตีเลยถ้าเป็นปกติเพิ่ม 4% เนี่ยบางทีผมก็เอาแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับแล้วมันตีเยอะด้วยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าหยวนเนี่ยมันจะตีเป็นหมู่หรือเปล่านะครับปุ๊บเห็นไหมหยวนมันตีเป็นหมู่นะเพื่อนๆซึบดูดิ โคตรแรงเลยนี่ดูดินะผมไม่ต้องตีดูดิ โคตรดูดิ หยวนแรงมากนะครับผมแนะนำใครที่รู้ว่าเล่นเนี่ยใช้นะ หยวนนะใช้เถอะโคตรดีผมบอกให้หยวนนะรีบๆซื้อนะรีบๆซื้อเลยนะแต่หลายคนอาจจะถามว่าหยวนตีเป็นหมู่ไหมหยวนตีหมู่นะครับเห็นไหมเราลงแจขงแจเขียวดีขึ้นแน่นอนนะครับเนี่ยดูดิ แจเขียวว่าเราลงได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับหยวนเนี่ยผมบอกได้คำเดียวเลยน่าสนใจมากๆไปเดี๋ยวผมจะไปทำการ test ให้ดูนะครับว่าการที่เรามีหยวนกับไม่มีหยวนเนี่ยเราจะจบดันไวขึ้นสักแค่ไหนนั่นเองครับไป อ่ะเราสรุปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเท่าที่ผมลอง test มานะครับผมสำหรับการลงนะครับผม dungeon 140 Awake นะครับผมปกติแล้วเนี่ยผมใช้เวลามา 14-15 นาทีต่อ1รอบมันเองเท่ากับว่าการกดหยวนกับไม่กดหยวนนะผมมาเร็วขึ้นประมาณ 30 นะครับประมาณ 30-40 วินาทีประมาณนี้ต่อรอบหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันน้อยจังเลยพี่คือผมจะบอกให้เลยครับว่าดันเนี่ยมันเป็นดันที่ damage อ่ะมันค่อนข้างสำคัญนะครับผมใครที่ลงดันแบบใช้เวลานานมากๆหรือว่าใครที่แบบตัวยังไม่ค่อยแรงมากอ่ะหยวนมันจะมีประโยชน์มากๆนะครับหรือว่าใครที่แบบเล่นบงเล่น base หรือว่าเล่น Dark Mage ที่ใช้แบท2เนี่ยคุณจะมีปัญหากับการเคลียร์มอนใช่ไหมบอกเลยว่าหยวนนี่นะครับจะเป็นตัวที่ลดปัญหาตรงนั้นได้อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่บอกเลยว่าช่วยได้เยอะประมาณหนึ่งนั่นเองถ้าผมสรุปแล้วอ่ะผมว่าน่าซื้อไหมผมว่าใครที่รู้ว่าเราจะเล่นมานานๆเนี่ยมันน่าซื้อนะหยวนเนี่ยมันใช้ได้นานแน่นอนครับไม่แป๊บเดียวก็คือแล้วจริงหยวนน่ะถ้าสมมติเปรียบเทียบกับ900 บาทเนี่ยตกประมาณจริงๆก็ตกประมาณ 150,000 ถึง 200,000 Force Gem ผมว่าเอาแสนถึง150,000 Forge Gem ไปทำของ vs ซื้อหยวน ผมแนะนำซื้อหยวนเถอะครับ ประมาณนี้อธิบายกันแบบกลมๆเลย ถ้าคุณอยากจะแบบรู้สึกว่าทำของ150,000กับซื้อหยวนเนี่ย ผมมั่นใจนะ ซื้อหยวนเถอะและที่สำคัญอ่ะมันออกมันไม่ได้ว่าแบบหยวนมันมาตลอดเวลานะครับหยวนมันมีโปรโมชั่นและระยะเวลาเป็นแค่ 7 วันเท่านั้น ใครที่ไม่มีเงินนะครับแล้ววางแผนว่าจะซื้อหยวนเนี่ยแนะนำให้ไปขาย gem แล้วมาซื้อหยวนซะผมว่าคุ้มกว่านะ ในมุมมองของผมนะครับ ส่วนเพื่อนๆใครจะมองว่าคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนแล้วกัน แต่ถ้าให้ผมรู้สึกว่าซื้อคุ้มกว่านั่นเองครับผมประมาณนี้ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยจะเป็นพระคุณมากๆยังไงวันนี้ผมไปแล้วกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมเล่นได้แต่พอดีนะครับอย่าลืมดูแลคนในข้างบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันจ้ะ